สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งคลิปหนึ่งพี่น้อง อยู่แถวคลองเตย หนุ่มอยู่ข้างถนนเพิ่นพ้องูพี่น้อง งูบ่แม่นตัวน้อยๆ เด้ เบิ่งติล่ะ จับหางลากข้ามถนนมาเลย เบิ่ง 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 โอ้ย บ่แม่นสิ 2 เมตรพุ้นบ่ เพิ่นล่ะคือบ่ย้าน โอ้ย ว่ามันเล่นมายากล เบิ่ง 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 ฟับ นั่น เกือบบ่ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ ก็บ่ย้านมันเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ตัวบักยาว เบิ่ง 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 สิเอาไม้ฟาดมันบ่บัดนี้ โอ้ เอ้า โอ้ สิกดคอจับ ซอยกัน เอ้า โอ้ย จั่งแม่นหาญ สิกดคอพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง มันบ่แม่นตัวน้อยๆ เด้ครับ งูเหลือม บ่แม่นงูหลาม ฟุบ นี่ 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 ลาว สาว จับคอปับ โอ้ย มาตรฐานแท้ นี่ ยิ้มเปื่อย พี่น้อง เบิ่งปากมัน โอ้ย งูเหลือม งูเหลือม พี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่แม่นตัวน้อยๆ พุ้นน่ะ ลากคอไป โอ้ย สิเอาไปขายติ คือจั่งใด โอ้ สุดยอด